บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมพัดลม ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นพัดลมตั้งพื้นนะ พัดลมตั้งพื้น ยี่ห้อ Hatari รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไร รุ่นฉลากมันถลอกปอกเปิกไปหมดแล้วนะเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะ ไม่รู้ขนาดไม่รู้รุ่นเลยนะ Hatari อ๋อนี่นี่พัดลมตั้งพื้นนะ กี่นิ้วก็ไม่รู้เนี่ย มองไม่เห็นนะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ กี่นิ้ว กี่นิ้วนะ ช่างทวีปไม่รู้ฉลากมันหาไม่เจอเลยเนี่ยนะ โอเคนะ ให้รู้ว่าเป็นพัดลมตั้งพื้น ยี่ห้อ Hatari นะ Hatari นี่เจ้าของก็ถอดมาให้แบบนี้เลยนะ เขาเอามามอไซค์นะ เขาบอกมันหนัก เอามาไม่หมดนะ บรรทุกมอไซค์มานะ ขี่มอไซค์มาให้ซ่อมนะ ก็เลยถอดมานะ ถอดมาเป็นแบบนี้เลย อาการเจ้าของบอกว่าหมุนช้านะ หมุนช้า ไม่รู้เป็นไร หมุนช้า เขาบอก อืม ไม่รู้เป็นไร แต่บอกว่าหมุนช้า <laughs> เออ ไม่รู้เป็นไร แต่หมุนช้า เอาละนะ เอาละ เดี๋ยวช่างทวีปก็จะทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะ ว่าจะเป็นอาการอย่างที่เขาแจ้งไว้ไหมนะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ ปลั๊ก อ้าว เสียบปลั๊กแล้ว เปิดสวิตช์ อ้าว เปิดสวิตช์แล้วนะ speed อยู่นี่นะ speed อยู่นี่เดี๋ยวกด speed เบอร์หนึ่งก่อน อ้าว ทำงานแล้ว อ๋อ หมุนช้ามีเสียงดังด้วยนะ มีเสียงดังอีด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 ด้วยนะ นี่ speed เบอร์หนึ่งนะ อีดอีดเบอร์สองได้อะ เบอร์สอง อ่า เบอร์สองก็ช้านะ แล้วก็มีเสียงดังนะ มีเสียงดัง อ่ะ เดี๋ยวลองเบอร์สามสินะ เบอร์สามนะ นะ เบอร์สามก็เสียงดังนะ หมุนช้าแล้วก็มีเสียงดัง โอเคนะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะ ว่าอาการหมุนช้าและมีเสียงดังนะ สาเหตุเกิดจากอะไรนะ เดี๋ยวก่อนอื่นแล้วก็ปิดสวิตช์ก่อนนะ อืม ปิดสวิตช์ก่อน แล้วก็ดึงปลั๊กออกนะ เพื่อความปลอดภัยนะ นะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ ปลอดภัยไว้ก่อน อย่าประมาทเชียวไฟมองไม่เห็น อืมโอเคนะออกมาแล้วออกมาแล้วเอาละนะเดี๋ยวเราก็มาตรวจสอบหาสาเหตุกันนะก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราก็จะมา ถอดด้านหลังมอเตอร์ก่อนนะด้านตูดมอเตอร์นะอันนี้เขาเรียกด้านตูดมอเตอร์นะด้านหลังอันนี้ด้านหน้านะ อันนี้ด้านหน้านะด้านหน้าเดี๋ยวเราจะมาถอดด้านหลังกันนะ เพื่อที่จะตรวจสอบแคปนะว่าแคปยังปกติดีอยู่หรือเปล่านะอาการหมุนช้านะ เดี๋ยวช่างทวีปจะถอดให้ดูนะแล้วก่อนอื่นเราก็จะถอดจุกดึงสายก่อนนะอืมออกมาแล้วนะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมนี่นะเก็บไว้ให้ดีนะ ต่อไปนะอันนี้ก้านสายนะเดี๋ยวเราก็ถอดน็อตก้านสายออกนะมอเตอร์ตั้งพื้นอุตสาหกรรม Hatari นะเวลาถอดตรงนี้นะหมุนตามเข็มนาฬิกานะ นะ หมุนตามเข็มนาฬิกามันจะออกนะถ้าเราหมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยมันจะแน่นนะ มันจะไขแน่นเพราะนั้นเวลาเอาออกเราต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยนะเห็นไหม เกลียวมันย้อนนะอาจจะฝืนความรู้สึกเราหน่อยนะ ฝืนความรู้สึกเราหน่อยเกลียวมันย้อนนะโอเคออกมาแล้วต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะถอนน็อตตัวนี้ออกอีกตัวหนึ่งนะนี่เห็นไหมเนี่ยมันจะมีน็อตอีกตัวหนึ่งเห็นไหม แล้วก็ถอดน็อตอันนี้ออกนะเพื่อที่จะเพื่อที่จะถอดอ่าพลาสติกเนี่ยข้อต่อเนี่ยข้อต่อแกนสายเนี่ยนะ ไม่งั้นเราเปิดฝาครอบไม่ได้นะมันติดนะติดตัวนี้นะ นะมันมีน็อตตัวเมียอยู่นะ อืม นะน็อตตัวเมียเห็นไหม มาแล้วนะออกมาแล้วเก็บไว้ให้ดีนะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ เอาอันนี้ออกเลยนะ อืม ออกมาแล้วออกมาแล้วต่อไปนะน็อตยึดฝาครอบเห็นไหมนี่นะ เอาละออกมาแล้วออกมาแล้วนะแล้วก็ดึงออกมานะดึงออกมาอืม อืม ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ย นี่อะไรเนี่ยฮะโอ้โหเขามีเจ้าของมาจับจองไว้แล้วนี่ฮะมาจับจองไว้แล้วเขามีเจ้าของโอ้โห อะไรเนี่ยมาล่า โอ้โหนี่ ทำรังค่อมสายไฟเลยนะ ทำรังปิดค่อมทับสายไฟเลยนี่แคปนะโอ้โหมองไม่เห็นเลยแคป ไม่รู้ค่าเลยเนี่ยนะ <laughs> อุ้ยตัวอะไรเนี่ยแตนหรือต่อเนี่ยฮะ โอ้โหมันจะ กัดไหมเนี่ยมันจะกัดไหมเดี๋ยวทวีปทำลายเลยนะทำลายนะ โอเคตะเพตะตาเอาเวลาหดตุเปี้ยงโอ้โห โอ้ยมองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้ยมีตัวด้วยนะเนี่ย อืมโอ้โห อืม ถึงจะต้องทำลายเขตแดนกันเลยนะนี่นะ อือหือ โอ้ยมาจับจองไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ มาจับจองกันตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคนะ เดี๋ยวช่างทวีปก็ใช้แปรงปัดซะหน่อยนะ โอ้โห ทั้งนั้นเลยนะ เอาละนะ เอาละ เอาละ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบแคปกันนะ ว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะ เสื่อมค่าแล้วยังนะ เดี๋ยวก่อนอื่นแล้วก็ ถอดน็อตออกก่อน อันนี้เป็นน็อตยึดแคปนะ น็อตยึดแคป แล้วก็ใส่เข้าที่เดิมนะ จะได้ไม่หายนะ เข็มขัดรัดสายแคปนะ โอเค ดูเทค่าเท่าไหร่เนี่ย ฮะ แคปค่า สามจุดห้า ไมโครนะ สามจุดห้า ไมโคร โอเค เดี๋ยวเราลองมาวัดกันเซนะ ค่ามันยัง เท่าเดิมอยู่เปล่า สามจุดห้า ไมโครนะ วิธีตรวจสอบนะ วิธีตรวจสอบ เดี๋ยวเราก็ตัดเลยนะ ตัดออกเลย อืม นะ อืม ตัดออกแล้ว ตัดออกแล้วนะ นะ แล้วก็ปอกสายซะหน่อยนะ จะได้วัดได้นะ ให้เห็นขั้วนะ ให้เห็นขั้วแคปนะ เอาละนะ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันนะ วิธีวัดนะ วิธีวัดนะ เราก็ใช้มิเตอร์นะ นี่มิเตอร์วัดแคปนะ มิเตอร์สำหรับวัดแคปนะ เราก็ตั้งไปที่ ยี่สิบ ไมโครนะ เพราะว่าอันนี้มัน สามจุดห้า นะ เราต้อง เราต้องตั้งมิเตอร์ให้สูงกว่า สามจุดห้า นะ คือ ยี่สิบ นี่นะ ยี่สิบ โอเค เสร็จแล้วเราก็ใช้ปลายเข็มมิเตอร์เนี่ยนะ ดำแดงนะ จิ้มไปเลยนะ ด้านไหนก็ได้นะ สลับขั้วกันได้นะ สลับขั้วกันได้ ไม่มีผลนะ ไม่มีผล ดูซิ เท่าไหร่ เหลือ หนึ่งจุดเก้า นะ เห็นไหม ค่ามันลด เห็นไหม เนี่ย จาก สามจุดห้า นะ จาก สามจุดห้า ลดลงเหลือ หนึ่งจุดเก้า นะ หายไปนะ หายไปหนึ่งกว่าๆนะ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดหก นะ หายไป หนึ่งจุดหก นะ ค่ามันเสื่อมลงนะ หายไป หนึ่ง ไมโครกว่าๆนะ หนึ่ง หนึ่งจุดหก นะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุทำให้พัดลมหมุนช้าได้เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนนะ อันนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะ ต้องเปลี่ยนนะ มันเสื่อมค่านะ เสื่อมค่าเราต้องเปลี่ยนแล้ว โอเค ต่อไปนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบอาการเสียงดังกันนะ หมุนแล้วเสียงดังนะ อึ๊บ เดี๋ยวเราก็จะถอดนะ ฝาครอบด้านหน้ามอเตอร์นี่นะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราก็จะ เอากิ๊บล็อกแกนขาตั้งมอเตอร์ออกก่อนนะ เพื่อสะดวกในการซ่อมนะ เพื่อสะดวกในการซ่อม อืมนะระวังกระเด็นหายนะระวังกระเด็นหายต่อไปนะอันนี้กิ๊บล็อกนะ ด้านหน้าแล้วก็งัดออกนะนะระวังกระเด็นหายนะเนี่ยกระเด็นหายมาเยอะแล้วนะ ช่างทวีปทำหายมาเยอะแล้วนะ จึงได้มาบอกกล่าวกันไว้ให้ระวัง <laughs> นะ โอเค ต่อไปอันนี้สลักล็อกใบนะสลักล็อกใบนะ วิธีเอาออกนะแล้วก็ ใช้ค้อนตอกออกเลยนะอีกมือก็จับแกนไว้นะอีกมือจับแกนไว้ค้อนตอก อืมอืมนะ นะแล้วเราก็ใช้ครีมดึงออกมานะ อืมนะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วต่อไปนะแล้วก็ดึงออกมาจากขาตั้งเลยนะ อืมออกมาแล้วออกมาแล้วนะโอเคค่อยสะดวกหน่อยแล้วนะเอาละนะต่อไป นะ เดี๋ยวเราจะขันน็อตออกสี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่นะก่อนถอดนะ เดี๋ยวเราก็เอาเมจิแต้มไว้ก่อนนะ เมจิแต้มไว้ก่อนนะ เวลาใส่เราจะได้ไม่งงนะใส่จะได้ไม่งง นะโอเคนะแล้วก็ถอดออกมา อืม น็อตมีสี่ตัวนะ นะ เอาละนะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เอาละนะถอดออกหมดแล้วนะน็อตนะเดี๋ยวเราก็จะเปิดฝาครอบใช้ไขควงปากแบนเนี่ยนะค่อยๆงัดนะ นะแหย่เข้าไปในร่องเนี่ยเห็นไหมรอยต่อเนี่ยเห็นไหม ในร่องฝาครอบกับ ตัวมอเตอร์เนี่ยนะเนี่ยนะ ฮะ ออกแล้ว อืม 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 ออกแล้วออกแล้วอืม ออกมาแล้วออกมาแล้วนะนี่นะ ออกมาแล้วออกมาแล้วเอานะต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะดึงออกมาเลยนะดึงทุ่นเนี่ยนะดึงแกนพัดลมเนี่ยนะดึงทุ่นออกมาเลยนะ อืมอุ้ยต้องระวังนะระวัง โอเคเรามาดูกันสินะเสียงมันดังนะเสียงดังเกิดจากลูกปืนเนี่ยนะแต่ไม่รู้ว่าลูกปืนหน้าหรือว่าลูกปืนหลังนะเดี๋ยวเราจะทดสอบลูกปืนหลังก่อนแท้นี่นะลูกปืนหลังนะแล้วก็จับหมุน อ่าก็ยังหมุนคล่องนะเนี่ย หมุนคล่องไม่มีเสียงเลยนะแสดงว่าลูกปืนหลังใช้ได้นะ ลูกปืนหลังใช้ได้ใช้ได้นะ เรามาดูลูกปืนหน้าแต่อันนี้เป็นลูกปืนหน้านะลูกปืนหน้า อ่ะหมุนไม่ไปนะเนี่ยเห็นไหมหมุนไม่ไปมีเสียงด้วยเนี่ย คลืดคลืดนะเนี่ย ลูกปืนข้างในสึกนะเนี่ยนะลูกปืนหน้ามันสึกนะทำให้เกิดเสียงนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนลูกปืนนะเดี๋ยวเราก็ต้องถอดออกวิธีถอดนะวิธีถอด ข้างในมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่นะ ข้างในจะมีกิ๊บล็อกอยู่เดี๋ยวเราก็ต้องถอดกิ๊บล็อกออกก่อนนะนะเราก็ใช้ไขควงปากแบนเนี่ยนะงัดออกมานะ อืมออกมาแล้วนะออกมาแล้วนี่นี่นี่เห็นไหม ต่อไปนะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวดูดสองขานะดูดลูกปืนออกมานะนี่นะตัวดูดสองขานะใช้ตัวดูดสองขานะดูดลูกปืนออกมานะ ตัวดูด อืม นะ เอาละนะมันตึงมากนะแล้วก็ใช้ประแจบล็อกนะเออประแจแหวนเนี่ยนะเบอร์สิบเจ็ดนะเบอร์สิบเจ็ดนะช่วยนะช่วยขันนะ เนี่ยนะขันเข้าไป ช้าๆนะ มันแน่นนะมันแน่น เนี่ยจะออกนะมันจะหมุนออก เนี่ยนะคลายออกแล้วเห็นไหม เริ่มออกแล้วเห็นไหม เห็นไหมเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้วนะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะใจเย็นๆเย็นไม่ไหวจับใส่ตู้เย็น <laughs> นะ ออกมาแล้วออกมาแล้วนะ โอเค ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วนะ ลูกปืนมันสึกนะลูกปืนมันสึกเบอร์อะไรดูสิหก สองศูนย์สองนะเบอร์ลูกปืนนะหกสองศูนย์สองที่เราจะต้องเปลี่ยนนะก็มี แคปนะ สามจุดห้า ไมโครนะตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ลูกปืนหน้านะลูกปืนหน้าพัดลมนี่อีกตัวหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวช่างทวีปไปเบิกอะไรมาก่อนนะคอยสักครู่เอาละนะช่างทวีปก็ได้เบิกแบริ่งนะลูกปืนตัวใหม่มาแล้วนะแบริ่งนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า bearing bearing <laughs> <laughs> ลูกปืนนะลูกปืนพัดลมนะเราเบิกมาตัวเดียวนะเพราะตัวหลังยังใช้ได้อยู่นะเราจะเปลี่ยนอ่าลูกปืนตัวหน้านะตัวหน้านะเบอร์หกสองศูนย์สองเท่ากับของเดิมนะเท่ากับของเดิมนะวิธีใส่นะก่อนอื่นนะเราก็จะต้องใส่กิ๊บล็อกก่อนนะนะแล้วก็ใช้ค้อนตอกระวังกระเด็นหายนะกระเด็นหาย เอาละ ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะใส่ลูกปืนนะแต่ก่อนใส่นะ ทาจระบีซะหน่อยนะเพื่อให้มันเข้าง่ายๆนะเนี่ยน้ำจะได้ลื่นนะ นะนะทาที่ลูกปืนด้วยนะวงในเนี่ยนะทาด้วยมันจะได้ลื่นโอเคนะแล้วก็ใส่เข้าไป เอาละนะมันก็จะสุดแค่นี้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็ตอกอัดเข้าไปนะตอกอัดเข้าไปอันนี้วิธีตอกนะนะเราก็จะเอาแหวนเนี่ยนะอีแปะนะลองหรือใครจะใช้อะไรลองก็ได้นะลองก่อนนะเนี่ยนะถ้าเราไม่ลองนะตอกไปนะมันจะโดนลูกปืนนะมันจะหลุดเบ้านะมันจะเสียหายนะเนี่ยนะช่างทวีปก็ใช้แหวนอีแปะเนี่ยลองนะสองอันเลยนะหนาๆนะจะได้ มั่นใจนะจะได้มั่นใจนี่นะลองเห็นไหม เอาละนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตอกอัดนะวิธีตอกนะวิธีตอกลูกปืนนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ที่ตอกสปริงบังคับบูทพัดลมนะนะเราก็สวมเข้าไปในนี้นี่อย่างนี้นี่เห็นไหม แล้วเราก็ใช้ค้อนตอกใช้ค้อนตอกตรงนี้ ค่อยๆตอกลงไปนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ เอาละลงสุดแล้วนะนะแล้วก็เอาแหวนออก เนี่ยนะเราจะตอกลูกปืนลงไปให้ชิดให้ชิดกิ๊บล็อกที่เราตอกเมื่อกี้เลยนะเนี่ยกิ๊บล็อกที่อยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยกิ๊บล็อกที่เราตอกลงไปเมื่อกี้เนี่ยนะเป็นกิ๊บล็อกที่รองรับลูกปืนนะเนี่ย นะเราก็ตอกลูกปืนให้ชิดกิ๊บล็อกนี่เลยนะพอชิดแล้วก็แสดงว่าเข้าที่แล้วนะเข้าที่แล้วต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะใส่กลับเข้าที่เดิมนะใส่กลับเข้าที่เดิม เอาทั้งตูดเอาทั้งท้าย ท้ายแกนพัดลมเนี่ยใส่ไปก่อนนะ เอาแล้วนะเข้าแล้วนะเข้าแล้วนะฝาครอบด้านหน้านะ เราก็ใส่ไปนะ ที่เราทำเครื่องหมายไว้ให้ตรงกันนะ เนี่ยนะ เห็นไหมให้ตรงกัน ดูรูให้ตรงกันนะดูรูให้ตรงกันเอาละ เอาละตรงแล้วนะตรงแล้วขันน็อตสี่ตัว สามอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เอาละสี่ โอเค นะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดต่อไป เราก็จะใส่กิ๊บล็อกนะข้างหน้านะ แล้วก็ใช้ค้อนตอกนะระวังกระเด็นหายนะกระเด็นหายอืม โอเคนะเสร็จแล้วกิ๊บล็อกข้างหน้า ต่อไปสลักล็อกใบนะอันนี้เป็นสลักล็อกใบนะ แล้วก็ใส่ไป เราก็ตอกเอามือจับแกนไว้นะมือจับแกนไว้แล้วก็ตอกลงไป เอาละ นะ เรียบร้อยเรียบร้อยต่อไปนะข้างหลังนะเดี๋ยวเราจะใส่แคปกันนะนี่นะช่างทวีปก็เบิกมาใหม่แล้วนะของเดิมมัน สามจุดห้า ไมโครนะ แต่ช่างทวีปหาไม่ได้นะ หาไม่ได้ก็เอาสี่ไมโครมาแทนนะ มันเกินไปจุดห้านะ ศูนย์จุดห้า ไมโครโอเคนะใช้ได้นะใช้ได้ ไม่ต้อง worry ไม่ต้องกังวลนะ Don't worry be happy นะไม่ต้องกังวลใส่กันได้นะใส่กันได้โอเคนะเดี๋ยวปอกสายก่อนนะ เอาละนะเดี๋ยวเราใส่แคปต่อแคปกันเลยนะเดี๋ยวจะต่อใส่แคปเลยก่อนอื่นเราก็สวมท่อหดไปก่อนนะนี่นะ นะกันช็อตนะสวมท่อหดไปก่อน เอาละนะสวมท่อหดไปแล้วเราก็ต่อกันเลยทีนี้นะ แดงเข้าแดงดำเข้าดำนะส่วนใครจะสลับก็ได้นะ เอาดำไปเข้าแดงเอาแดงไปเข้าดำก็ได้นะไม่ช็อตนะ ไม่มีขั้วนะไม่มีขั้วโอเค ต่อไปสีดำนะต่อได้หมดนะไม่ต้องกลัวช็อตนะสลับสีได้นะ นะตะกั่วบัดกรีซะหน่อย เรียบร้อยแล้วก็ดึงท่อหดขึ้นมานะปิดนะ ปิดตรงที่เราบัดกรีไว้นะโอเคนะแล้วเราก็ใช้ไฟแช็กลนนะเนี่ยนะพอมันโดนความร้อนก็จะหดนะเนี่ยนะลนไปเอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะเอาแคปยึดตรงนี้นะ ใส่แคปไปมันมีตะปูยึดอยู่ถอดน็อตก่อนนะอันนี้น็อต น็อตยึดแคปนะ นะแล้วก็ใส่ไป ก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะเก็บสายนะเพื่อความสวยงามนะนี่นี่ นะเข็มขัดรัดสายอยู่นี่นะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะต่อไปนะ ฝาครอบนะฝาครอบท้ายมอเตอร์นี่นะ เดี๋ยวนะจะมีน็อตนะยึดน็อตนะ โอเคนั่นแล้วนั่นแล้วนะจุกดึงสาย ใส่ไป ขันไป เอาละนะ โอเคนะ ต่อไปนะ ต่อไปนะ connector นะ ข้อต่อกั้นสายนะข้อต่อกั้นสายนะใส่รูให้มันตรงกันนะนี่นะนี่นี่นี่เห็นรูไหม รู รูที่แกน แกนกั้นสายนะ นะให้รูตรงกันนะ ใส่ไป เอาละตรงกันแล้วนะมันจะมีน็อตยึดอยู่นะนี่น็อตยึด ใส่ไป เนี่ยนะจะมีน็อตตัวเมียอยู่นะแล้วก็ใส่ไป เอาละนะต่อไปนะเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่กับ ขาตั้งเลยนะใส่เข้าไปในรูเลย อืมนะเสร็จแล้วเราก็อันนี้ก้านสายนะ น็อตยึดก้านสายนะ จะไขมันแน่นต้องไขทวนเข็มนาฬิกานะเกี่ยวมันย้อนนะนะมันฝืนความรู้สึกหน่อยนะเอาละแน่นแล้วแน่นแล้วนะแน่นแล้ว ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กิ๊บล็อกนะนี่นะนี่นะเราก็ใส่กิ๊บล็อกไป นะใช้ค้อนตอกนะระวังกระเด็นหายนะเนี่ยนะ อืม โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะทดสอบป้อนไฟเข้าไปที่นะ ว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนอะไหล่ไปแล้วนะจะใช้ได้ไหมนะเสียบปลั๊ก อ้าวเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์ อ้าวเปิดสวิตช์แล้วเบอร์หนึ่ง อ้าวเบอร์หนึ่งหมุนแล้วนี่หมุนแล้วหมุนแล้วนะ หมุนจีเลยหมุนจีเลยต่อไปเบอร์สอง อ้าวเบอร์สองก็หมุนเร็วขึ้นมาอีกนะเบอร์สองก็เร็วขึ้นมาอีกเบอร์สามเอาเบอร์สามเจ๊ เบอร์สาม อ้าวนะ เบอร์สามก็หมุนเร็วขึ้นมานะเร็วสุดแล้วนะเบอร์สามนะ เงียบแล้วนะไม่มีเสียงดังแล้วนะ โอเคพัดลมก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ
ครับอ่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม อ้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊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 งให้ด้วยนะครับ